หนังเรื่องนี้เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
อืม อ่
อืม
เพราะเราเห็นหนังแบบกวน
า
ซีรีส์
กวนมึนโฮ
มันโฮ
เกาหลีอะไรนะคะอ่า
อ๋อ
หรืออย่างซีรีส์เกาหลีที่คนดูแล้วตามไปเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็อยากจะให้มีหนังสักเรื่องหนึ่งที่คนอยากมาเราอยากจะโฆษณาหอคอยที่เรามี
อืม
ค่ะค่ะ
เออ
เราอยากจะโฆษณาเกาะกลางน้ำเราอยากจะโฆษณาเขาพระวิหารมออีแดงอะไรอย่างเงี้ยเด็กเขาก็บอกว่าโอเคงั้นได้เราคิดว่ามันน่าสนใจ
อ่า อ่า
แล้วเราก็คิดแค่ว่าสมมติมาลง YouTube
ได้1 ล้านวิวก็2 บาท
ใช่
ก็คือคนละ2 บาท
ก็คือ 2 บาท
โอเคคิดแค่นั้นโอเค
ได้โปรโมทจังหวัด
ก็คิดแค่นั้น
อ่ะพอเขากลับมาบอกว่า
เนี่ย MVP เขาจะ ฉายให้ในอีสาน
อืม
ใช่เขาจะฉายให้ในอีสานเราก็เริ่มอัปเดตกัน
อืม
แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเปรี้ยงป้าง
อืม แต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าไอ้งบประมาณ2 ล้านบาทสำหรับการสร้างหนังเรื่องนึงนี่ถือว่าต่ำมากๆใช่ไหมเพราะว่าตามติเนี่ยมันต้องประมาณ10กว่าล้าน
ครับ
หูถ้าหากเป็น
ถึง20 ใช่ปะ
ใช่
หนังใหญ่อะประมาณ20 ล้านเดี๋ยวนี้
20 ไม่รวมงบ
ครับ
ปัจจุบัน
การตลาดใน
ใช่
ครับ
ประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ค่ะพี่คิดจะใช้เป็น 20
คือ point ที่ผมอย่างหนึ่งที่เรื่องแรกเนี่ยที่ภาคแรกเราทำได้เนี่ย
อืม
เพราะผมคุยกับเขาว่า เราเน้นยืมอุปกรณ์ เราไม่ต้องซื้อ
อืม
เราเน้นยืมเพราะเรายังไม่แข็งแรง
อืม
เราก็ยืมเราก็เช่าอุปกรณ์ใช่ไหมครับแล้วผมถูกสอนมา
อืม อืม
สำหรับการทำธุรกิจนะครับว่า อันดับแรกเนี่ยโจทย์แรกที่เราต้องคิดต้องคิดว่าเราทำแบบไม่มีเงิน
อ่า
เพราะเมื่อไหร่ถ้าเราคิดว่าเราไม่มีเงินเนี่ยเราจะคิดรอบคอบ
อ่า
และความคิดสร้างสรรค์จะเกิดด้วยตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่เหมือนที่พี่ตุ้มกับพี่โจ้บอก
น่า กันดารคืนสินทรัพย์ใช่ไหม
เออ
กันดารคือสินทรัพย์
เออ
อ่า
คือความคิดสร้างสรรค์มันจะเกิดขึ้นตอนที่เราไม่มี
เออ
ตอนที่เราไม่มีผมก็อยากให้น้องๆเนี่ยเขาเป็นแบบนั้น
อืม
ค่ะ
คือ ผมก็คุยกับเขาว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่ามีเงินเยอะเนี่ย
อืม
พอรู้ว่ามีเงินเยอะปุ๊บเนี่ยเท่าไหร่มันก็ไม่พอ
อืม
อืม
แต่ทันทีที่รู้ว่ามีเงินจำกัด
ครับ
เท่าไหร่มันก็ต้องพอ
อืม
มีเท่าไหร่มันก็ต้องพอแค่นั้นนะ
อืม
อืม
เรามีอยู่เท่านี้
อืม
ฉะนั้นเขาก็จะ จำกัดจำเขี่ยมาก
ครับ
นะครับพอหนังจะฉายปุ๊บ เราไม่มีตังโฆษณา
อืม
อืม
เราก็ไปอาศัยว่าหนังสือพิมพ์ฉบับไหนฟรีใช่ไหมครับเราก็ไปขอให้เขาช่วย
อืม
ฝากข่าว
โปรโมท
อืม
ฝากข่าว
อ่า
ทีเนี้ยมันก็มีหนังสือพิมพ์บางฉบับที่เป็นเจ้าใหญ่
อืม
ต้องเสียตังค์
อืม
เราลงทุนไปประมาณ2 ล้านแล้วตอนนั้น
อืม
เด็กมันก็บอกว่ามันแบบต้องบานปลายนิดๆหน่อยๆเราก็ช่วย
อืม อืม
ไปเป็น2.4 ล้านเป็นอะไรอย่างนี้ไปพอจะเริ่มโฆษณาเราก็บอกว่าอันดับแรก
อืม
Facebook
อืม
คือเรารู้แล้วว่าฐานที่มั่นของเราเนี่ย
คือ Facebook ของเรา
คือ Facebook ใช่ไหมฮะเราก็ตูมเข้าไปตูมแรก
อืม
50,000 ตูมเข้าไปตูมแรก
อืม
50,000 อีสาน
อืม อืม
เพราะเราจะฉายเฉพาะ
อีสาน
อีสานก่อน
ในอีสานทีเนี้ย พอหนังเริ่มฉายวันแรก
เป็นไง
ปรากฏว่า โอ้โห โรงแตก
อืม
ปรากฏว่าโรงแตกคน
เฮ้ย
นี่
ต่อคิว
นี่เริ่มที่จังหวัดไหนก่อนหรือว่า
ก็เริ่มศรีสะเกษ
อุบล
บุรีรัมย์อุบลสุรินทร์อะไรอย่างเงี้ยครับปรากฏว่าโรงแตก
อืม อืมโรงแตก อืม
ประมาณ 2-3 วัน โรงในกรุงเทพเนี่ยก็เริ่มสนใจ
อืม อืม
อา
แล้วก็คิดว่าเฮ้ย เด็กเขาบอกว่าจะอัดอีกจะอัดตังอีกทีนี้บอกจะอัดตังอีกทีนี้อัดเป็นแสนเลย
อืม อืม อืม
เพื่อที่จะให้มันบูมเลยผมบอกไม่ได้
อืม
ต้องโจทย์เดิม
อืม
ต้องรู้ว่างบน้อยเอาใหม่ ไปดูว่าคนอีสาน
อืม
ที่อยู่ในภาคต่างๆ
อืม
คือใครใน
อืม
อืม
Facebook แล้วอัดตัง ให้ Facebook เราเนี่ยไปเด้งเฉพาะคนอีสานในภาคอื่นแล้วทีเนี้ยในเพจหนังเนี่ยมันก็จะมีคนบอกว่าจากจังหวัดนี้
อ่า ในนั้นอืม ครับ
โพสต์มาแล้วบอกทำไมจังหวัดฉันไม่มี
อ่า
อา
ทำไมจังหวัดฉันไม่มีทำไมจังหวัดฉันไม่มีเ
ค่ะ
อืม
ขาก็ค่อยๆเริ่มซื้อหนังละ
คือหนังโต้งพอเริ่มต้นที่สายภาคอีสานได้ใช่ไหมฮะปุ๊บสายอื่นๆตอนแรกเขาก็ไม่สนใจแต่พอเกิดมันกระแสใน
ครับ ใช่
Facebook นี้ขึ้นมาสายหนังของภาคตะวันออกภาคใต้ภาคอะไรก็เริ่มสนใจมากขึ้นหมายถึงว่าตอนณเวลานั้นนี่ในกรุงเทพยังไม่ได้ฉายเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ยังครับ
นี่เป็นปรากฏการณ์เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันต้องฉายในกรุงเทพก่อนและต่างจังหวัดฉายที่หลังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่
ตอนนั้นเนี่ยเราฉายในอีสาน
ครับ
กรุงเทพเนี่ยไม่รู้จัก
ใช
อืม
ไม่มีใครรู้จัก่ แต่มีแต่คนเรียกร้องว่าทำไมไม่ได้ดูทำไมไม่ได้ดู